AI. Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome the my house ดวงเดือน Thank you. ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง อยากนอนแล้ว หาวงาบๆ แล้วพี่น้องเอ้ย หาวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ว่าอยากนอนแฮง แต่ขึ้นไลฟ์เอา สวัสดีค่ะ คุณหนุ่ม สวัสดีค่ะ บ่าวบอย มาชมย้อนหลังให้กำลังใจค่ะ เฮ็ดไฮไลท์ให้เข้า สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ 1 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ 1 ล้านดวงใจ ทางพี้สิขออนุญาตลงไลฟ์จักคราวก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งค่อยขึ้นใหม่เนาะ คิ้วก็สิออกเบิดแล้วนี่ ขอบคุณนั่น คุณทนทานเด้อ ขอบคุณลูซี่ Thank you you so much my friend Lucy see you next time ขอบคุณพ่อใหญ่คำหลา ขอบคุณคุณดาวเด้อ ขอบคุณคุณทนทานเอามาให้สองบ้าน ขอบคุณคุณสุชาติ ขอบคุณคุณสนธยาเด้อพี่น้อง ขอบคุณพลังบวก ขอบคุณสายดัน ขอบคุณพลังเงียบ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพาน มารอย่าต้อง เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงสู่คนทั้งครอบครัวเด้อพี่น้อง ขออนุญาตลงไลฟ์ เอาไว้เจอกันไลฟ์หน้า ไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ Bye see you next time good night นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย เอาทางพี้ลงก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจั่งค่อยขึ้นใหม่ พักโทรศัพท์ก่อน ตั้งแต่เว็นๆ พุ้น พักโทรศัพท์ก่อน โทรศัพท์ฮ้อนเนาะ เดี๋ยวมันสิน็อกเอาท์ สวัสดีค่ะ 3 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เหงาเงียบเงียบอยู่หั่น เหงาอยู่เงียบเงียบเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ 4 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง 4 ล้านดวงใจ สวัสดีค่ะ 3 ล้านดวงใจ